เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกๆที่รักทั้งหลาย แม่ก็มาทำหน้าที่ตามปกติในวันนี้นะคะ เพราะว่าเราขาดก็เหมือนว่าเราขาดโรงเรียน นะแม่ทำตามปกติตรงนี้ การมามอบความปรารถนาดีนะคะ ความรู้สึกที่ดีให้กันตรงนี้ นะมันก็เป็นสิ่งที่ พระพุทธองค์นะคะ ท่านปรารถนาอยู่แล้ว คือให้มีความ เมตตานะคะ คือเมตตากรุณา ต่อกันเนี่ยเป็นเป็นเบื้องต้นเลยนะ ใครที่มีความรักความเมตตากรุณาต่อกันเนี่ย มันจะทำให้โลกนี้สันติสุข โลกนี้ก็คือตัวเรานี่แหละลูก คือเติมเต็มนะคะ เติมเต็มกำลังใจ แค่ การ มามอบรอยยิ้มอย่างเงี้ยมันก็ทำให้โลกสงบได้นะ ลูกๆของแม่ที่ทักมาเนี่ยส่วนใหญ่บอกว่า โอ้แม่พอผมเปิด YouTube เข้าไปเห็นแม่ผ่านเข้ามาในโทรศัพท์ หัวใจผมเย็นวาบเลยว่าอย่างเงี้ยนะ มันเกิดความรู้สึกเย็นวาบเข้าไปว่านะแม่มาเห็น สมณสารูปของแม่นี่แหละ แล้วยิ่งมาได้ยินคำพูดไว้อย่างเงี้ยนะคำพูด นะเห็น เนื้อหาจากที่แม่เทศ คือแค่ให้อยู่กับลมหายใจว่าอย่างงี้นะ แค่สูดลมหายใจกลั้นลมปล่อยลมออกอยู่อย่างนี้ มันทำให้หมดทุกข์ผมก็ลองทำดูนะ นี่แหละมันทำให้เข้าใจถึงการปฏิบัติว่าทำแท้ต้องเป็นอย่างนี้ว่าอย่างนี้นะ นี่แหละ นะลูกหลายรูปหลายนามบอกปฏิบัติกับหลวงปู่หลวงพ่อมาเขาก็สอนดีว่าอย่างนี้นะ สอนดีสอนสารพัดแต่ว่า มันไม่ได้รู้สึกเข้าไปถึงข้างใน นะไม่ได้รู้สึกเข้าไปถึงข้างในความรู้สึกจิตใจ แต่พอมาฟังการ เจริญอานาปานสติด้วยการ <coughs> สูดลม กลั้นลมปล่อยลมอยู่ตรงนี้หรือเขม่าท้อง กลั้นลมหายใจบ้างไม่หายใจบ้างเนี่ยลองทำดูนี่นะ ลูกหลายรูปหลายนาม เกิดความอิสระจากทุกข์ได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ตรงนี้นะ นี่แหละคือความจริงคือสัจธรรม นะที่พระพุทธองค์เรียกว่าภาวนามยปัญญาก็คือตรงนี้เอง เพราะว่าเป็นการลงมือปฏิบัติ นะใช้สติปัฏฐานสี่คือกายในกายนี่แหละ นะกายในกายคือกายหยาบที่เราเห็นนั่งทนโทษอยู่ตรงนี้นะตรงนี้แหละ นะคะและก็กายอีกอันหนึ่งคืออยู่ที่ลมหายใจนะคะเป็นกายละเอียดนี่นะ กายหยาบและกายละเอียดนี่คู่กันนะ ถ้ากายหยาบและกายละเอียดนี่ <coughs> มันทำงานประสานกันแล้วเนี่ยมันดีนะ ทุกข์อยู่ดีๆเนี่ยมันก็หายไปนะ ความทุกข์ที่เป็นต้นตอคือความคิดนะ ความคิดนี่แหละที่เราคิดโน่นคิดนี่เนี่ยแค่คิดก็เริ่มทุกข์แล้ว เริ่มสร้างภพภูมิใหม่แล้วนะ คิดเนี่ยจะคิดดีก็สร้างภพภูมิที่ดีนี่แหละไปสุคติภูมิ จะคิดไม่ดีก็สร้างทุคติภูมินี่แหละไปทุคติภูมิ แค่คิดขึ้นมาทุกข์แล้วนะ พอได้ยินรูป ได้ยินเสียงตาไปเห็นรูป ร่างกายไปสัมผัสอากาศอะไรก็แล้วแต่ความร้อนความ หนาวความเย็นหรือความไม่สะดวกสบายหรือจิตใจไปกระทบ ความรู้สึกอะไรเข้ามาในหูตาจมูกลิ้นกายใจมันจะเกิดอาอารมณ์และความรู้สึกนะ ถ้าเราไม่คิดปรุงแต่งเนี่ยแต่เรากลับมาที่ลม นะ กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมตรงนี้ มันจะดับไปทันทีเลยนะความคิดที่เราจะคิดว่ามันเอ๊ะมันว่าให้เราไม่หรือมันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้คือมันมีไม่มีสังขารเขาเรียกไม่มีสังขารไม่ปรุงแต่งนี่แหละ มันทำให้เราอิสระจากทุกข์ตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นเลยเห็นเป็นสัจธรรมเลย เป็นคำสอนที่พระพุทธองค์ประทานให้มานะอานาปานสติ พระพุทธองค์ฝึกหัดมากมายหลายกรรมฐานหลายกอง ทุกอย่าง แม้แต่การทำให้ร่างกายลำบากทุกกิริยาทั้งหลาย พระองค์ก็ทำมาหมดแต่ว่าไม่บรรลุธรรม แต่มาบรรลุเพราะลมหายใจเพราะอยู่กับลมหายใจนะคะอยู่กับลมหายใจนะคะ นะหายใจเข้า สูดเข้าไปข้างในนะสูดลมเข้าปล่อยลมออกสูดลมเข้ากลั้นไว้ก่อนกลั้นไว้ทั่วร่างกาย แล้วก็ปล่อยออกสูดลมเข้ากลั้นไว้ทั่วร่างกายแล้วก็ปล่อยออกอย่างเงี้ย มันอยู่กับความรู้สึกอยู่กับเวทนานะ พระองค์ให้เห็นว่าอะไรเคลื่อนไหวเวลาเราสูดลมเข้าไปเนี่ยมันลมไปกระทบรูจมูกมันร้อนหรือเย็นนะท่านให้สังเกตตรงนี้นะ สูดเข้าไปเนี่ยร้อนหรือเย็นนี่นะแล้วลมมันไปตรงไหนบ้าง นะ ลมมันไปไหนบ้าง ใหม่ๆนี่ให้ฝึกตรงนี้ก่อน ฝึกที่ลมตรงนี้เขาเรียกว่าอานาปานสติคืออยู่กับลมอยู่กับจมูกตรงนี้แหละ ทางเข้านี่แหละ ใหม่ๆก็ให้เข้าทั้งสองข้างก่อนนะสูดลมเข้า และจิตและสตินะเฝ้าดูนะมาเฝ้าจ้องอยู่ตรงนี้แหละจิตหรือสติมาอยู่ตรงนี้ ลมมันก็เข้าไป ใหม่ๆสูดก่อนนะคะสูดก่อนบังคับ บังคับให้ลมแรงก่อนลมแรงลมยาว เข้าไปให้ดังฟืดฟาดฟืดฟาดก็ได้นะนะฟืดฟาดฟืดฟาดไป กลั้นไว้ซะหน่อยนะคะก็ปล่อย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 จนจนลมสุดเลยลมหมดเลยเนี่ยทำไหม ใหม่ๆต้องอย่างนี้ก่อนนะคะพอเรารู้จักลมเราเห็นลมแล้วเราก็ปล่อยให้ลมธรรมชาตินะปล่อยให้รูจมูกมันก็หายใจมัน มันจะสูดแบบไหนก็แล้วแต่มันจะเข้ารูซ้ายรูขวา หรือว่าเข้าทั้งสองรูก็ไม่เป็นไรแต่จิตและสติดูตรงนี้ก่อน ยี่สิบนาทีนี่ในหนึ่งชั่วโมงนะคะนี่คือมัดอัตราส่วนนะคะที่ทำอานาปานสติอยู่สักยี่สิบนาทีก่อนอย่างนี้นะ ถ้าเข้าคอร์สสี่วันนี่ก็อยู่ตรงนี้สักสี่วันหรือสามวันครึ่งนี่นะตรงนี้นะนี่แหละ คือให้รู้จักลมก่อนพอรู้จักลมแล้วเนี่ยมันจะมีกำลังนะ มีกำลังวังชาเลยเหมือนเรามีกำลังแขน มีกำลังขาที่จะวิ่งเวลาไปแข่งกัน หรือจะไป ทำงานอะไรกันแล้วกันขุดดินได้หญ้าหรือทำอะไรกันแล้วแต่ ตัดไม้อะไรกันแล้วแต่ ฝึกกำลังแขนไว้ก่อนจะวิ่งก็ฝึกกำลังขาไว้ก่อน พอเรามีกำลังเนี่ยขวานของเราเนี่ยคมอยู่แล้ว คือสติปัญญานะ ขณะที่เราทำตรงนี้นะสติปัญญาของเรามันจะคมขึ้นคมขึ้นคมขึ้นนะสติปัญญาเนี่ยมันก็อยู่ทั่วร่างกายเลยแหละสติปัญญา นะมันเป็นจิตพุทธะเป็นเป็นจิตนะจิตที่เป็น จิตที่ฝึกดีแล้วนะเนี่ยนะ ส่วนอานาปานสติฝึกกำลังนะฝึกกำลังแขนนะกำลังร่างกายกำลังขาคือวอร์มร่างกายให้มันมีกำลังก่อน นี่แหละสูดลมกลั้นลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมหรือกลั้นลมไว้บ้างนะคะปล่อยบ้างไม่หายใจบ้างนี่แหละอยู่กับลมสั้นบ้างอยู่กับลมยาวบ้าง หรืออยู่กับ ลมเบาๆนะคะปล่อยให้เป็นลมธรรมชาติบ้างนี่แหละ โดยไม่ไปต้องไปสูดนะไปสูดไปกลั้นไป กระแทกอะไรออกมาเนี่ยให้ศึกษาลมให้เข้าใจนะ พอเราศึกษาลมเข้าใจแล้วเนี่ยกำลังวังชามันจะมาทันทีเลย นะ ความเจ็บปวดทั้งหลายเนี่ยเราก็เห็นเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะ ความทุกข์ทรมานอะไรทั้งหลายบีบคั้นเขาเรียกว่าทุกขเวทนาเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือความทุกข์มันก็จะไม่เป็นไร จิตใจเราจะเข้มแข็งนะ เราต้องฝึกอานาก่อนอยู่กับลมนี่แหละ เวลาทำเนี่ยมันจะเกิดความเจ็บปวดรวดร้าวตั้งแต่ร่างกายนะคะตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะกลางกระหม่อมจากกลางกระหม่อมก็ถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าทั่วร่างกายเลยอยู่ในนี้อยู่ในสารพางกายไม่ต้องไปที่อื่น ไม่ต้องส่งจิตออกไปโน่นไปนี่นะคะ ตัดทิศทั้งหกออก ตัดสิ่งรอบข้างออกให้อยู่กับข้างในเนี่ยนะนี่แหละ มันจะทำให้เรามีกำลังวังชานะ เพราะมีกำลังแขนกำลังขามีกำลังจิตกำลังใจ ภาษาธรรมเรียกว่ากำลังเจโตหรือกำลังอินทรีย์ห้าพละห้า พอมีกำลังแล้วเนี่ย เราไปถือขวานถือมีดถือจอบที่เราจะไปขุดดินหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เปรียบเทียบทางโลกนะ มันจะทำได้ง่ายขึ้นตัดต้นไม้นี่ทีเดียวเลยฉับเลยขาดเลยอย่างเงี้ยขุดดินนี่ ขุดได้ลึกเลยอย่างเงี้ย หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะทำได้ง่ายวิ่งก็ได้วิ่งได้มีกำลังวังชาคนอื่นตามไม่ทันนี่แหละ แต่แม้ทางธรรมเนี่ย มันเอามาฝึกเพื่อที่จะเอาไปวิปัสสนานะ เอาจิตที่มันมีกำลังวังชานี่แหละเอาไปวิปัสสนา วิปัสสนาคือไปตามดูตามรู้ตั้งแต่กลางกระหม่อม ทั่วศีรษะเนี่ยสำรวจกลางกระหม่อมก่อนแล้วก็ทั่วศีรษะสำรวจทั่วเลยที่บริเวณมีผมนี่นะจากนั้นก็สำรวจหน้าผากคิ้วตาแก้มจมูกปากคางขมับใบหูเลยสำรวจไปเลื่อนเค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 ลื่อนเลื่อนไปถึงปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าเลยนะคะถึงเลย นะ ข้างในนะคะอวัยวะภายในก็เข้าไปสำรวจสังเกตนะ ไปสังเกตว่ามันมีความรู้สึกมันมีอะไรเคลื่อนไหวไหมนี่แหละนะคะมันมีอะไรเคลื่อนไหวไหม มันมีอะไรวูบวาบวูบวาบไหมนี่แหละนะคะให้ไปสำรวจไปสังเกตตรงนี้ มันจะเห็นนะคะมันจะเห็น อันละข้างในข้างนอกนะให้เห็นเลยภายนอกผิวนอกมันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะมันมีคันมีเจ็บมีปวดมีแสบมีร้อนไหม ขณะนี้ลมพัดแม่อยู่เนี่ยเย็นเย็นกระทบเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นอย่างเงี้ยนะ อากาศหนาวกระทบเนี่ยรู้สึกหนาวให้รู้สึกอย่างเงี้ยเขาเรียกความรู้สึก นะคะหรือเรียกเวทนาตามร่างกายนี่เขาเรียกว่าเวทนา ส่วนข้างในจิตใจหรือเนี่ยเขาเรียกความรู้สึก แค่เราตามดูตรงนี้นะตามดูเวทนาทั่วร่างกายดูความรู้สึกที่จิตใจนี่แหละ ลมก็ อาศัยลมหายใจนะคะ ถ้าหาเวทนาความรู้สึกไม่ได้เนี่ยนะไปหาลมหายใจข้างในเลย เริ่มต้นใหม่ได้นะคะสูดลมเลยสูดลมกลั้นไว้สักหน่อยกลั้นไว้ทุกทั่วร่างกายเลยแล้วก็ปล่อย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 ออกไป สูดขึ้นมานะคะเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มทุกส่วนกลั้นไว้แล้วก็ปล่อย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 นี้ ออกซิเจนอยู่ในลมหายใจเนี่ยมันจะไปปรับธาตุปรับขันธ์ข้างในเรานี่นะ ใครที่เป็นโรคนิดโรคหน่อยนี่หายเลยหายก่อนเพื่อนเลย แต่ถ้าเป็นโรคมะเร็งโรคอะไรที่มันหนักๆข้างในอยู่ในซอกลึบหลืบอะไรหนักๆมันก็จะหายช้าหน่อยต้องใช้เวลา แต่ต้องมีกำลังใจนะ ขยันทำนะ พอมันเจ็บมันอะไรขึ้นมาเนี่ยยิ้มให้มันอย่างเดียว โอ้ดีจังเลยผุดขึ้นมาที่มันเจ็บคือมันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกนะ มันจะผุดขึ้นมาตามผิวตามหัวตามหน้าตามตาตาม ร่างกาย ขณะนี้แม่ชีมั่นเนี่ยสังขารที่ขณะไปเข้าคอร์สที่สองนี่นะ สังขารผุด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 ขึ้นมาตามร่างกายมันเป็นก้อนมันเป็น ระ ระลอกหรือมันเป็นคลื่นนะคะดันแม่ชีมั่นออกหัวออกหูออกตา แม่ก็เลยให้อธิษฐานปิดวาจาสามวันตอนนี้ปิดวาจา นะ ดูนะถ้าสามวันนี้ไม่ถ้าไม่ดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มีการนะมีการขับเคลื่อนละ สังขารตัวนี้รุนแรงมาก ถ้าเราไม่รู้จักวิธีนั้นเราก็จะไปหาว่าผีทำผีเข้าหรือมีของหรืออะไรทั้งหลายนะว่าทำถูกของอันเงี้ยงนอย่างนี้เป็นปรุงแต่งนะ ที่จริงไม่ใช่ มันเป็นสังขารที่อยู่จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกมันอยู่ทั่วร่างกายเลย มันบันทึกไว้บันทึกไว้ตั้งแต่เราเกิดมานะคะ หรือเกิดมาหลายภพหลายชาติก็ไม่ชาติไหนก็ไม่รู้ อาจจะไปเป็นโน่นเป็นนี่อย่างเนี่ยเราเนี่ย อาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกเปรตอสุรกายมาอย่างเงี้ย มันก็เลยสะสมสะสมความบีบคั้น ความเจ็บปวดรวดร้าว ความไม่สมหวัง ความผิดหวัง ความเจ็บปวด ความถูกรังแกอะไรก็แล้วแต่ ถูก ทำร้ายแล้วมันจะสะสมไว้ที่จิตใต้สำนึก พอเราไปปฏิบัติเนี่ยเข้าคอร์สเนี่ย หรือเข้าเรามานั่งทำอานาปานสติวิปัสสนา มันจะผุดขึ้นมาเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นมาทั่วร่างกายเลยนะ ผุดขึ้นดับไปผุดดับผุดดับ อันนี้คือธรรมชาติของมัน มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ มันไม่อยู่กับเราแน่นอน เพียงแต่ว่าเราไม่มีกำลังที่จะอุเบกขากับมันเท่านั้นเอง ที่ให้ทำลมหายใจเนี่ยทำอานาปานสติสูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลม เพื่อให้มีกำลังที่จะอุเบกขากับเวทนาที่มันเกิดในร่างกาย เวทนานี่มันรุนแรงนะ มันระหว่างความเป็นและความตายเลยนะเวลามันเกิดขึ้นมา ความเจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยมันอยู่ในภวังคจิตเลย มันอยู่ในฌานที่สอง มันจะผุดขึ้นมาชนิดชนิดที่เราควบ control มันไม่ได้ ถ้าไม่มีสติ นะสติแตกเลยบางคนเนี่ยนะสติแตกถ้าไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำอย่างใครที่มาอยู่กับแม่เนี่ยฝึกกับแม่เนี่ยเจ็บปวดตรงไหนแม่ให้กลับมาที่ลม เจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บหัวใจเจ็บทั่วร่างกาย แม่ให้กลับมาที่ลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำอย่างนี้ อย่าอยู่กับลมเสมอเสมอเข้มแข็งต้องตั้งมั่นแน่วแน่ แล้วลูกจะชนะจะชนะสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่นั่นนะเป็นในร่างกายด้วยในจิตใจด้วยนะ มันไม่ใช่เป็นในร่างกายอย่างเดียว จิตใจแล้วก็เป็นนะ มันเป็นมาพร้อมกันเลยเขาเรียกว่า ทุกข์ทั้งทางกายทุกข์ทางใจ เป็นทุกข์เวทนาทางใจก็เรียกว่า ความรู้สึกบีบคั้นทางจิตใจ ทุกคนผ่านหมดเลย ถ้าเวลาเริ่มปฏิบัติ เริ่มอานาปานสตินี่แหละ จะเป็นหมดเลยเป็นทุกคน ไม่มีใครไม่เป็นถ้าทำถูกต้องนะ ถ้ามาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ยนั่งตัวเกร็งนะ ขมแมวท้องด้วย ขมแมวท้องตัวเกร็งตัวตึงไหล่ตรง คือให้ตั้งฉากกับโลกนะ ตัวเราเนี่ยตั้งฉากกับโลก อย่านั่งหลังงอ อย่าเอียง อย่าก้มหน้ามาก อย่าเงยหน้ามาก แต่อกผายไหล่ผึ่งนี่ดี กระดกก้นไปนะคะ กระดกก้นไปข้างหลัง นั่งเก้าอี้ก็ได้เวลาปฏิบัติ กระดกก้นเต็มเก้าอี้เลยนะคะ กระดกก้นเต็มเก้าอี้ แต่ไม่ต้องเอาหลังไปพิงเก้าอี้นะคะ ให้แค่ใช้ก้นวางบนเก้าอี้ ใช้ก้นวางหลังนี่ต้องลอยออกมาจากเก้าอี้ อย่าไปเอาอย่าไปอาศัยเก้าอี้ ไม่งั้นหลักไขสันหลังของเราจะงอ ไขสันหลังงอเนี่ย มันจะทำให้เราเจ็บหลัง นะคะ เพราะนั่งผิดท่า นั่งต้องนั่งเหมือนพระพุทธรูปนะคะเหมือนพระพุทธรูปที่นั่งปางสมาธิ นะที่ท่านั่งของพุทธรูปนะตัวตรง ไหล่นะคะหน้าอกนี่อกผายไหล่ผึง นะไหล่ผึงหลังตรงคอตรงหัวตรง ตั้งฉากกับโลกเลย ถ้าอย่างนี้เนี่ยทำถูกต้อง มันจะทำให้เราเนี่ย ไม่เจ็บ เพราะนั่งผิดที่ผิดท่าแต่มันจะเจ็บเพราะเกิดกิเลส มันจะเจ็บปวด ทุกข์ทรมานเพราะกิเลสผุดขึ้นมา เรา พระพุทธองค์ให้เราฝึกอุเบกขาตรงที่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ยมันจะอุเบกขาได้ อุเบกขาได้แน่นอน ถ้าใครไม่ฝึกกับลมหายใจนี่อุเบกขาไม่ได้ ถ้าบอกว่าไปวิปัสสนาเลยไม่ทำอานาปานสติเนี่ยไม่มีทางที่จะอุเบกขาได้เพราะว่ากำลังเจโตไม่มี กำลังเจโตอินทรีย์ห้าพละห้าไม่มี ต้องทำนะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมก่อน เอาลมเข้าเต็มเนื้อเต็มตัวยี่สิบนาทีในหนึ่งชั่วโมง อันนี้คืออัตราส่วน ถ้าสิบวันก็คือทำอานาปานสติประมาณสี่วัน หรือสามวันครึ่งนอกนั้นทำวิปัสสนาก็คือไปตามดูตามรู้พอเรามีกำลังเลยนะเรารู้จักลมแล้วเนี่ย แล้วก็เอาลมนะคะ มันก็ลมมันก็เข้าไปที่ไหนเนี่ยเอาสติและจิตตามไปดู ลมเข้าไปตรงไหนไปหัวไปหน้าเนี่ย จิตและจิตตามลมเข้าไปดูนะถึงข้างล่างเลยนะ ถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ก็หยุดอยู่ตรงนั้นนะสังเกตปลายนิ้วเท้าทั้งหมดนะฝ่าเท้าหลังเท้า เท้าข้อเท้าขาท่อนล่างสังเกตไปดูว่ามันมีลมมันเกิดเวทนาอะไรขึ้นไหม มีลมตรงไหนไหม มันจะเกิดเวทนาและความรู้สึกนะถ้าลมไปถึงไหนมันจะเป็นอย่างนั้น ลมไปอยู่ปลายนิ้วเท้ามันก็จะเกิดเหมือนหมุนติ้วติ้วติ้วเหมือนพัดลมเล็กๆเต็มปลายเท้าเลย นี่แหละแล้วก็แล้วก็จิตและสติจะตามเคลื่อนตามขึ้นมาสังเกตขึ้นมา อาจจะมาพร้อมกับลมหรือมาพร้อมกับอะไรก็แล้วแต่ นะถ้าจิตละเอียดเนี่ยมันจะเห็นลมนะคะขึ้นมาถึงกลางกระหม่อม มาดูตรงนี้นะมันจะเห็นวุดวัดวุดวัดลมนะคะชีพจรหรืออะไรลมหายใจ จากนั้นก็เคลื่อนสังเกตดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นวูบวาบวูบวาบเจ็บปวดเจ็บร้อนหนาว คันคันอะไรมันก็เคลื่อนเคลื่อนความรู้สึกและจิตตามลงไปตามลม จากนั้นก็ตามลมเคลื่อนขึ้นมาตามร่างกายขึ้นมาอย่างเนี้ยทำวนไปวนมาวนไปวนมาอย่างนี้นะ จิตและสติตามลมไปตามเวทนาและความรู้สึกทั่วร่างกาย อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยนะ สังขารเก่าๆมันจะหมดไปนะ หรือเรียกเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ เจ้าหนี้นายสินก็ได้บาปอกุศลก็ได้สังขารก็ได้ มันจะหมดไปโรคภัยไข้เจ็บก็ได้เรียกได้หลายชนิด เรื่องสิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายธาตุขันธ์ของเราแปรปรวน นี่แหละแค่เราไปสังเกตไปสำรวจไปสแกนตั้งแต่ศีรษะถึงปลายนิ้วเท้า จากปลายนิ้วเท้าเคลื่อนขึ้นถึงศีรษะ ทั้งหลังไปหมดเลยนะทั่วร่างกายนะทั้งแขนทั้งมือทั้งอะไรทั่วร่างกายมาเลยไม่เว้นทุกส่วนของร่างกายทำขึ้นทำลงเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเคลื่อนความสนใจเคลื่อนเวทนา นะคะเคลื่อนความสนใจเคลื่อนความรู้สึกไปสังเกตเวทนาไปดูความรู้สึกไปดูความเจ็บปวดหรือไปดูลมก็ได้ ลมมันอยู่ตรงไหนมันวูบวาบมันร้อนมันเย็นมันแข็งมันเป็นเถาเป็นดานอยู่ตรงไหนกันแล้วแต่ตามดูตามรู้นะให้เห็นนี่เขาเรียกว่าเห็นทุกข์นะ ทุกข์คือความไม่เที่ยง พระพุทธองค์สอนทุกข์คือความไม่เที่ยงไม่ใช่ทุกข์คือไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีรถไม่มีบ้านอันนี้ไม่ใช่ทุกข์นะอันนี้คือความไม่สะดวก ความขาดแคลน ทุกข์คือความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ความเปลี่ยนแปลงของธาตุดินน้ำลมไฟ ความเปลี่ยนแปลงของรูปที่เราเห็นนะ เวทนา นะความเปลี่ยนแปลงสัญญา สังขารวิญญาณนี่แหละความเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาเรียกว่าขันธ์ห้านะคะพระพุทธองค์สอนไว้ หรือเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายและจิตจิตที่อยู่ข้างในนั่นนะจิตความรู้สึกทั้งหลาย หรือความเปลี่ยนแปลงของรูปและนามอย่างนี้ก็ได้ หรือความเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้าอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่แหละให้เห็นเขาเรียกว่าทุกข์ทั้งนั้นเลย ในโลกนี้ในโลกคือเนี่ยตัวเรานี่แหละในโลกนี้ ทุกข์ทั้งนั้นเลยมีแต่ทุกข์ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่มีความสุขเลยถ้าใครปฏิบัติแล้วเห็นมองหาความสุขจะผิดหวังเตรียมผิดหวังไว้เลย ฉะนั้น เวลาปฏิบัติให้เริ่มมองหาทุกข์ นะมองไปเลยทุกข์ตั้งแต่กลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วเท้าจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าถึงกลางกระหม่อมทั่วร่างกายตับไตไส้พุงเข้าไปดูเลยให้มันเห็นทุกข์ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงให้เห็นความเคลื่อนไหวนะ ทุกข์ก็ไม่ใช่ว่าเจ็บปวดอย่างเดียวนะ หมายความว่าความสั่นสะเทือนนี่แหละนะคะ สั่นสะเทือนความลื่นไหลของชีพจร ความลื่นไหลของลมหายใจวูบวาบวูบวาบ ความร้อนของธาตุ ไฟ ความเย็นของธาตุ ลม ความหนักของธาตุดิน ความเชื่อมประสานของธาตุน้ำ นี่นะ เห็นไหม ให้ไปดูนะคะสภาวะของธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกาย ขันธ์หนึ่งเรานี่แหละมันประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟสี่นะดินน้ำลมไฟหรือดินน้ำไฟลมอะไรก็แล้วแต่จะใช้อันไหนมาก่อนก็ได้ พอมันประกอบกันขึ้นไปร่างเป็นร่างกาย ก็เลยเห็นเป็นรูปนี่แหละ ดินน้ำลมไฟสร้างขึ้นมาเป็นรูป แล้วก็นามอีกสีคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเป็นนาม นามคือเรามองไม่เห็นแต่เราจับต้องได้ อย่างเช่นความเจ็บปวด เห็นไหมเนี่ยเป็นเวทนาหรือความรู้สึกเนี่ยนี่เป็นนาม ความคิดนี่ก็เป็นนามนะ นะความปรุงแต่งเป็นนาม วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรทั้งหลายที่มันผุดออก วิญญาณทางตาส่งออก วิญญาณทางหูส่งออก วิญญาณทางจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอันนี้เป็นนามหมดเลย เขาเรียกว่านามนะคะ ก็คือมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณนี่ไม่ใช่ว่าอะไรที่เป็นกลมๆล่องลอยนะ มันออกทางหูนี่วิญญาณทางหูเขาเรียกว่าโสตวิญญาณ วิญญาณทางตาเขาเรียกว่าจักขุวิญญาณ วิญญาณทางจมูกเรียกว่า ฆานวิญญาณ วิญญาณทางลิ้นเขาเรียกว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณทางใจเขาเรียกว่ามโนวิญญาณเห็นไหม เนี่ยมันมีวิญญาณของแต่ละ อย่างเนี่ยมันอยู่ทางจากตา หู จมูก ลิ้น กายใจ กายก็สัมผัสนะโพธัพพะหรือสัมผัส นะวิญญาณตรงนี้มันเป็นโพธัพพะ มันจะรับรู้หมด ถ้าเรารับรู้วิญญาณเราทั้งหลายเหล่านี้แล้วเนี่ย วิญญาณมันรับรู้สิ่งที่มากระทบ สิ่งภายนอกคือเสียง รูป รส สัมผัส ความรู้สึกร้อนหนาวอะไรเข้ามากระทบในกายเรา มากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจ แล้วเราเกิดเวทนาขึ้นมานะ เกิดความรู้สึกเจ็บปวดหรือสุขทุกข์ทรมานอะไรก็แล้วแต่บีบคั้น ให้เราอุเบกขาวางเฉย วางเฉยอุเบกขายิ้มให้มัน นะคะ เฉยๆกับมัน อย่าไปอดควร อย่าไปทุกข์กับมันนี่แหละ พระพุทธองค์บอกว่าให้อุเบกขาวางเฉยก็ตรงนี้เอง เราฝึกอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละทำให้อุเบกขาได้ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมนั่นนี่ฝึกอุเบกขานะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลม ถ้ามีอะไรก็มากระทบเจ็บสมมติมันเจ็บที่ไหล่อย่างนี้นะ มันเหมือนมีอะไรมาขี่ไหล่เนี่ยละ กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม อยู่กับลมอยู่กับลมแล้วก็สังเกตตรงนี้ด้วย ยิ้มให้มัน เจ็บตรงนี้เจ็บยิ้มให้มัน เจ็บตรงไหนยิ้มให้มัน เจ็บอกเจ็บใจ เจ็บเนื้อเจ็บตัวทั้งร่างกาย ยิ้มให้มัน จมูกสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลม พวกนี้ก็ยิ้มให้มัน ไม่ต้องทำอะไรมัน อันนี้เขาเรียกอุเบกขานะ วางเฉยอุเบกขา และสิ่งที่มันเจ็บปวดรวดร้าวเนี่ย สิ่งที่มันเป็นอยู่กับเราเนี่ย มันจะหายไป มันจะเกิดแล้วก็ดับไป เกิดแล้วดับ เกิดดับ เกิดดับ ผุดผ่าน ผุดผ่าน เกิดดับ เรียกว่านิโรธนะ นิโรธเล็ก นิโรธน้อย เกิดดับ เกิดดับ เกิดมาก็นิโรธไป ดับไป ดับคือกิเลสหมด กิเลสหายไป กิเลสดับไป ดับเล็กดับน้อยรวมกันเป็นดับดับใหญ่เลยนะจิตรวมใหญ่เลยเขาเรียกว่านิโรธนะคะทุกเห็นแล้วสมุทัยรู้แล้วความคิดเนี่ยเราหยุดด้วยการหายใจ สูดลมกลั้นลมไปเลยหยุดสมุทัย พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะเกิดนิโรธ นะคะจิตรวมใหญ่เกิดนิโรธกิเลสดับหมดเลยนะเราจะสลบเลยนะ สลบดับไม่รู้สึกตัวอยู่ขณะสองขณะแล้วมันจะ ฟื้นมาใหม่เนี่ยเป็นคนใหม่เลยเนี่ยจิตเลยเปลี่ยนจิตเลย เปลี่ยนจิตกลายเป็นจิตอริยะเลยจากปุถุชนเนี่ยนะ ความเจ็บปวดหายหมดเลยนะ นะขณะนั้นน่ะความเจ็บปวดหายเลยนะหายไปไหนหมดไม่รู้ไอ้ทุกข์ทรมานเนี่ยเห็นไหม แม่จึงบอกว่าให้เข้มแข็งตั้งมั่นในการสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมีกำลังวังชาก่อนทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสภาวะต่างๆมันจะเกิดตาม กำลังสติของเราเนี่ยแหละถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆไม่ต้องอยากให้เกิดนั่นอยากให้เกิดนี่อยู่กับลมอยู่กับลมอยู่กับเวทนาอยู่กับความรู้สึก แล้วลูกจะเกิดนิโรธนะคะ กิเลสดับไป อิสระเสรีเลยตัดนะคะตัดระบบ จากปุถุชนเข้าสู่อริยชนเลยนะเข้าสู่อริยะเลยนะโสดาบันนี่นะ เป็นคนเกลียดชั่วกลัวบาปเลยนะ มีหิริโอตตัปปะไม่กล้าทำชั่วทั้งที่ลับและที่แจ้ง มโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสามไม่กล้าทำเพราะกลัวบาปเห็นไหมเกลียดชั่วกลัวบาปทั้งที่ลับที่แจ้งไม่กล้าทำบาปรักษาศีลสมบูรณ์เลย มีพรหมวิหารสี่ประกอบจิตใจมีความรักความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา รักเคารพครูบาอาจารย์มากรักเคารพพระพุทธเจ้า แม่นี่รักเคารพอาจารย์โกเอนก้ามากมายรักเคารพพระพุทธเจ้านะวันที่เกิดสภาวะร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเปียกหมดนะเนี่ยมันเกิดรักพระพุทธเจ้ารักอาจารย์โกเอนก้านะพวกเราหลายๆคนเป็นนะคะเข้าคอร์ส ร้องไห้หาแม่นะคิดถึงแม่เพราะว่าแม่พาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่แหละ ทำจริงๆและลูกจะเกิดสภาวะนิโรธนะคะพอนิโรธเนี่ยกิเลสมันดับไปเนี่ยลูกจะอิสระจากทุกข์แน่นอน เนี่ยเข้าสู่ทางเดินอริยมรรคมีองค์แปดเลยเข้าสู่อริยะจิตอริยะ ทั้งหญิงทั้งชายนี่แหละมีสิทธิ์ทั้งนั้นเลย นะไม่ต้องบวชก็ได้นะคะปฏิบัติเป็นฆราวาสนี่แหละฝึกหัดกับแม่นะคะ ตอนนี้แม่ก็พาฝึกปฏิบัติเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นใครที่เข้ากลุ่มมาแม่ก็ พาปฏิบัติเลยนะคะตอนเย็นก็หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มตอนเช้าก็ตีสองครึ่งถึงตีห้า เชิญนะลูกๆทั้งหลายใครได้ฟังได้ยินคลิปของแม่แล้วก็เชิญเลยเข้ามาปฏิบัติร่วมกันนะคะ ก็มีโอกาสแม่ก็จะชวนลูกเข้าคอร์สด้วยนะคะการเข้าคอร์สเนี่ยมันได้วิชานะคะได้ไปฝึกหัดสิบวันนี้มันจะได้วิชาได้ไปเอากิเลสหน้าหน้า กิเลสหยาบออกมาก่อนนะคะ ถึงจะมาฝึกกิเลสละเอียดนะ ขอให้ลูกทุกคนนะ จงมีความมั่นใจในการปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนาค่ะ ถ้าเข้ามาในกลุ่มแล้วแม่ก็จะพาปฏิบัติ แล้วก็จะพาเข้าคอร์สด้วยจะสมัครให้นะคะ ไม่มีค่าเสียใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ลูกเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้ อานิสงส์ต่างๆที่แม่มีทานศีลสมาธิปัญญาขอโอนบุญยกบุญยกบารมีทั้งหมด ให้ทั่วจักรวาลให้ลูกทุกรูปทุกนามได้มีส่วนเสวย ได้วิมุตติหลุดพ้น ทั่วทุกรูปทุกนาม นิพพานะปัจจโยโหตุ